สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอโครงงาน ชั้นวางหนังสืออัจฉริยะนะครับ คือ หลักการทำงานของมันก็คือเวลา ที่มีมือยื่นเข้าไปครับ มันก็จะนับ พอมือยื่นเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วพอยื่นออกมามันก็จะนับว่ามีคนสนใจหนึ่งคน แล้วก็ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ และคือค่าที่แสดงคือสองตัวหน้าครับมันก็จะเป็นค่าข้างบนส่วนสองตัวหลังก็จะเป็นค่าข้างล่างครับ
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากกลุ่ม 9 โรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย โครงงาน ระบบวิเคราะห์หนังสือประเภทหนังสือที่นักเรียนนิยมวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ ขั้นตอนการทำงานของโมเดลของกลุ่มของพวกเราครับ
นี่ครับนี่คือโมเดลของกลุ่มเรานะครับ นี่ครับคือเลข วิธีการนับนะครับคือเลข2ตัวหลังนะครับคือจำนวนผู้ใช้งานของชั้นข้างล่างส่วนเลข2ตัวหน้านะครับจะเป็นจำนวนผู้ใช้งานของข้างบนนะครับนี่ผมจะลองหยิบหนังสือดูนะครับ นี่ครับ เลขจะโชว์ว่าเนี่ยข้างบนมีคนใช้1อัน มีคนหยิบหนังสือ1อันส่วนนี่ครับเป็นเลข2ตัวหลังคือแสดงว่า ข้างล่างเนี่ยครับไม่มีคนใช้หนังสือนะครับผมจะลองหยิบข้างล่างดูนะครับ เนี่ยครับมันจะขึ้นมาเป็น1คือเป็นการแสดงว่าข้างบนนะครับชั้นข้างบนมี จำนวนผู้ใช้อยู่1คนส่วนชั้นข้างล่างก็มีอยู่1คนเช่นกันครับ นี่ก็ลองหยิบไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับค่านี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อะไรเงี้ยครับส่วนข้างล่างก็ ประมาณเนี้ยครับ
แล้วตอนนี้คือ นับได้แล้ว เราจะเอาข้อมูลนี้ไปประมวลผลต่อยังไงวางแผนไว้ไหมสมมติเราทำจริงเนี่ยข้อมูลจะเก็บที่ไหนแล้ว เอาไปวิเคราะห์ว่าใครสนใจชั้นไหนที่สุดยังไงครับ
ก็น่าจะเชื่อมกับ น่าจะเพราะว่านี่มันสามารถต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ครับเพราะว่า ผมไม่ทราบว่ามันสามารถต่อคอมพิวเตอร์เพื่อจะเก็บค่าพวกนี้ได้หรือเปล่าครับ ก็คือถ้าเกิดมันทำได้ก็น่าจะเชื่อมกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เก็บข้อมูลวิเคราะห์เป็นเทอมอะครับ แล้วก็เก็บค่าเสร็จเป็นแล้วก็วิเคราะห์ผลเป็นเหมือนกราฟอะไรพวกเนี้ยครับ
แล้ว ชั้นในห้องสมุดจริงๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ได้ไปดูมาหรือยัง
อ๋อเป็นห้องสมุดของตึกใหม่ครับยังไม่ได้สร้าง
ฮะไม่ได้เป็นห้องสมุดโรงเรียนเหรอ
เป็นห้องสมุดของโรงเรียนครับโรงเรียนกำลังสร้างตึกใหม่อยู่ครับ
กำลังสร้างอยู่อ๋อแต่ยังไม่ได้ทำ
ครับ ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าหน้าตาของชั้นมันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันจะส่งผลต่อ ชนิดของเซ็นเซอร์ที่ใช้แล้วก็ตำแหน่งด้วยเพราะตอนนี้เราใช้วางด้านข้างถูกปะแต่ของจริงมันอาจจะวางด้านข้างไม่ได้เพราะว่าปกติชั้นวางใหญ่ๆมันก็จะยาวไปเลยถูกปะ
ใช่ครับ ครับ กว้าง ครับ
มันอาจจะต้องวางข้างบน ทีนี้พอวางข้างบนคำถามต่อไปก็คือมันต้องใช้เซ็นเซอร์กี่ตัวต่อชั้นหนึ่งชั้นมันจะ แพงแค่ไหน ใช่ไหมถึงจะเก็บได้ หรือมันมีวิธีอะไรไหมที่จะใส่เซ็นเซอร์ให้ตัวเดียวแล้วก็สามารถที่จะ detect ได้ทั้งแถบอะไรเงี้ย นะจริงๆแล้วหน้าตาของตัวชั้นนี่สำคัญมากเลยนะที่เราจะต้องดู นิดหนึ่ง ถ้าไม่มีข้อมูลตรงนี้ก็ไม่รู้สิมันก็ต้องลองไป ดูห้องสมุดอื่นใช่ไหม สักสองสามที่สักสองสามตัวอย่างว่าชั้นหน้าตามันเป็นยังไงบ้าง เราก็เอาตรงนั้นมาประมาณ เพราะผมเป็นห่วงอยู่แค่นั้นแหละว่า ถ้าตั้งตำแหน่งเซ็นเซอร์ไม่ถูกก็คือมันก็ต้องใช้เซ็นเซอร์เยอะมากพอเยอะมากปุ๊บมันก็แพงอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลอันนี้ก็ โอเคมันก็คงต้องศึกษาดูว่ามันจะเอาข้อมูลยิงออกนะครับมาวิเคราะห์ได้อย่างไร แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวไอ้ส่วนที่เป็น Raspberry Pi นะครับตรงนั้นก็น่าจะช่วยได้ เนาะก็ขั้นต่ำที่สุดก็คือสามารถที่จะบันทึกลงไปในตัว Raspberry Pi เสร็จแล้วพออยากจะวิเคราะห์ทีหนึ่งปุ๊บก็เข้าไปก๊อปไฟล์ในนั้นออกมาเป็น Excel อะไรเงี้ย เอามาวิเคราะห์ได้
ครับตัวเซ็นเซอร์นี้หามาเองแล้วป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ ตัดสายเข้ากับเสียบได้เลย
ครับ
เก่งครับเก่งประยุกต์ใช้ได้ดีเพราะว่าเซ็นเซอร์ที่เรามีมันสั้นเนาะระยะมันน้อย เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นเอาข้อมูลไปใช้อีกทีหนึ่งเนาะก็ต้องดูที่การประยุกต์ใช้ข้อมูล
แนวความคิดหลักคือ เราจะมาอะไรนะครับเราจะนับจำนวนคน
จำนวนคนที่สนใจหนังสือชนิดนั้นนะครับ
ประเภทนั้นๆใช่ไหมแสดงว่าถ้ามีหลายหมวดหมู่เนี่ย
ใช่ครับ
input เราก็ต้องมีหลายแบบด้วยหรือเปล่า
ก็หมวดหมู่หลักๆของมันจะมีอยู่10หมวดหมู่ครับในของหมวดหนังสือ
อ๋อแยกเป็น หมวดหนังสือหลัก10 หมวดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็มี10ตัวแปร
อืม ถ้าแบบนี้เนี่ยอย่างที่ อาจารย์ได้ พูดไว้เนาะว่า เรื่องเซ็นเซอร์เนี่ยต้องติดเยอะแน่ๆ เนาะถ้ายิ่งห้องสมุดใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยครับ ต้องลองวิเคราะห์ดูว่าเราจะติดเซ็นเซอร์ตรงไหนอะไรยังไง ให้สามารถตรวจจับข้อมูลได้ถูกต้องและแม่นยำที่สุด ครับ
ผมเสนอนะว่าเซ็นเซอร์ที่เหมาะที่สุด คิดว่าเป็น motion sensor แบบ PIR นะครับ คือตัวที่มัน detect เวลาคนเดินผ่านแล้วมันเปิดไฟอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่า PIR เนี่ยมุมในการมองเห็นมันกว้างมาก แล้วเราสามารถตัด พลาสติกใช่ไหมให้มันเห็นเฉพาะตามร่องที่เราเจาะไว้ มันพอจินตนาการได้ว่าชั้นวางหนังสือสมมติสักเมตรครึ่งเงี้ยเนาะเราเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปแปะไว้ข้างบน ตรงกลาง แล้วเราทำกล่องให้มัน แล้วก็ฉลุกล่องให้มันเป็นเส้นตรงกลาง ให้มันเหมือนตาคนเนี่ยใช่ไหมมันก็จะเห็นออกไปนอกกล่องแค่ตรงที่เราเจาะให้มันเท่านั้น
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็จะ detect ได้ทั้งแถบเลยเวลามีมือคนเข้ามาปุ๊บ ก็น่าจะเข้าท่าที่สุดแล้วมั้งเท่าที่ผมคิดนะ
ครับ
ไปดูตัวอย่างได้เนี่ยไม่รู้ตอนมาค่ายผมพูดทีแล้วมั้งตอนไปดูตัวอย่างที่ชั้น 4ได้ มันจะมี คล้ายๆน้ำตกอยู่ที่หน้าธุรการอะ แล้วข้างบนน่ะมันจะมีไอตัวเซ็นเซอร์แบบที่ผมบอกอะแล้วเขาเจาะ ร่องไว้เหมือนกับที่พวกเราน่าจะได้ใช้เป๊ะเลย
อ๋อครับ
ลองไปดู จะให้ผมไปอธิบายให้ฟังก็ได้ เนาะหลังจากที่เสร็จนี่แล้วนะครับ ถ้ามีเวลาเนาะ ผมคิดว่าตัวนั้น work ที่สุดราคาถูกด้วย เดี๋ยวนี้ PIR โมดูลมันตวง120อะไรประมาณนี้มั้งถูกมากเลย